ค่ะ
นักศึกษาเราก็ได้มีโอกาสที่จะได้เห็นของจริง
ใช่ค่ะ
นะครับเราวิธีการศึกษานะครับเราก็จะเปิดของจริงเนี่ยให้นักศึกษาเนี่ยชมแล้วก็ในการที่นักศึกษาจะต้องปฏิบัติการอย่างอื่นต่อเนี่ยเราทำสำเนา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยปฏิบัติการกับสำเนาที่เราทำขึ้นมา
ค่ะ ใช่ค่ะก็ให้นักศึกษาได้มาดูฉบับจริง
ครับ
ที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรมแล้วเราก็มีการคัดเลือกนะคะเป็นหนังสือบุตรใบลานเป็นบางฉบับเป็นบางสำนวนที่จะให้นักศึกษาเขาได้ไปศึกษาอย่างละเอียดขึ้นโดยเป็นการทำสำเนาไปนะคะเพราะการทำสำเนาเองเนี่ยบางทีนักศึกษาแต่ละคนเนี่ยเขาอาจจะอ่านตรงนี้ได้ตรงนี้ไม่ได้เขาติดค้างตัวไหนเขาก็สามารถที่จะจดบันทึกลงไปได้แล้วก็เป็นการอนุรักษ์
ครับ ครับ
เรื่องของหนังสือบุตรด้วยเพราะว่าบางทีการที่เราศึกษาจากตรงนี้โดยตรงเนี่ยอาจจะทำให้ชำรุดได้ง่ายขึ้น
คือ ใช่ถ้าเราใช้งานจากตัวจริงอะนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็นั้นคือในส่วนของรายวิชาพัฒนาการของภาษาไทยนะคะส่วนในรายวิชาคติชนวิทยาแล้วก็รายวิชาวรรณกรรมท้องถิ่นตรงนี้จะค่อนข้างสัมพันธ์กับเรื่องของหนังสือบุตรใบลานมากกว่ารายวิชาพัฒนาการภาษาไทยตรงที่ว่าเราจะดูสรรพวิชาการต่างๆที่อยู่ในวรรณกรรมท้องถิ่น
ครับ คือ หมวดที่สำคัญที่สะท้อนถึงวรรณกรรมท้องถิ่นที่เราแบ่งหมวดหมู่ไว้คือเรื่องนิทาน
ค่ะ ค่ะ นิทานค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีพวก สุภาษิตคำสอน
ใช่ค่ะ
นะครับอย่างนั้น
ค่ะก็ถ้าเป็นส่วนของนิทานเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นนิทานชาดกนิทานประโลมโลกทั้งที่เรารับอิทธิพลจากส่วนกลางมาหรือเป็นเรื่องที่ มีการประพันธ์โดยกวีชาวใต้เนี่ยนะคะเราก็จะให้เด็กเนี่ยได้ศึกษา
ครับ แล้วก็มีวรรณกรรมในศาสนาด้วยนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะที่เกี่ยวเนื่องด้วยศาสนาอย่างเช่นพระนิพพานโสต
ครับ
หรือพวกตำนานต่างๆนะคะที่เกี่ยวเนื่องด้วยศาสนาอาจจะเป็นเรื่องของพระพุทธโฆษาจารย์นะคะเรื่องสามเณรสุบินพิมพาแจ้งชาติที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับบุคคลในพุทธประวัตินะคะเราก็จะให้เด็กได้ศึกษาจากตัววรรณกรรมท้องถิ่นที่เป็นหนังสือบุตร
ครับ ครับ ครับ
ด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนที่เป็นคำสอนก็ไม่ว่าจะเป็นสุภาษิตสอนหญิงสุภาษิต108หรือว่าคำโคลงสุภาษิตต่างๆนะคะก็เราก็จะให้เด็กเนี่ยเขาได้อ่านและให้เขาได้วิเคราะห์ คุณค่าความรู้ที่เขาได้จากตัวเอกสารโบราณเหล่านี้ค่ะ
ครับผมก็มีแง่คิดนะครับว่า
ค่ะ
การที่นักศึกษาได้มีโอกาสศึกษาจากของจริง
ค่ะ
เห็นสภาพแท้จริงของหนังสือบุตรเนี่ยนะครับ นอกจากความรู้ที่เขาได้แล้วเนี่ยหนังสือเหล่านี้ก็เปรียบ ประดุจครูของเขาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการปลูกฝังให้เขามีการ
ใช่ค่ะ
เคารพ การเคารพเนี่ยนำไปสู่การตระหนักถึงคุณค่า แล้วก็การ
ค่ะ
ดูแลรักษานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะจับจะต้องอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความรู้สึก ในแง่บวก
ค่ะ
ต่อ ทรัพยากรวัฒนธรรมกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนทางหนึ่งซึ่งเป็นแนวทางในการอนุรักษ์
ค่ะ
หนทางหนึ่งนะครับ
ค่ะคืออย่างในกรณีที่ท่านผู้อำนวยการกล่าวถึงเรื่องของการสร้างความตระหนักให้เด็กเขารักแล้วก็มีจิตสำนึกในการที่จะอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ค่ะเราก็จะมีการยกตัวอย่างก่อนที่จะอ่านว่าจุดมุ่งหมายของการสร้างหนังสือบุตรของคนในอดีตเนี่ยเขาสร้างขึ้นเพื่ออะไรบ้างสร้างถวายวัดเพื่ออานิสงส์จะได้ไปเกิดในยุคพระศรีอานขอให้เขามีสติปัญญาดีอย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้เขารู้แจ้งในพระธรรมแสดงให้เห็นถึงคือความพลังศรัทธาของชาวบ้านที่มีต่อพระพุทธศาสนานะคะแล้วก็เมื่อหนังสือเหล่านี้เนี่ยผ่านกาลเวลามาเป็นร้อยปีแล้วตกทอดมาปัจจุบันเนี่ยก็คือ
ครับ
เราอยากให้เด็กเนี่ยเขาได้ซาบซึ้งในสิ่งที่บรรพชนเขาได้ ฝากเอาไว้เขาได้คัดลอกหรือเป็นผู้ที่ได้รับการจ้างวานให้คัดลอกหรือผู้สร้างอย่างนี้ค่ะเราก็อยากให้เด็กเนี่ยให้เด็กเขาได้เหมือนกับว่าให้ความเคารพนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะบอกเด็กเลยว่าก่อนที่เราจะเรียนเนี่ยเราจะต้องมีจิตใจที่เขาเรียกว่ามีสติสงบแล้วก็จิตใจเนี่ยให้คิดในเรื่องของกุศลแล้วก็ให้เหมือนกับจิตใจของเราเนี่ยให้ระลึกถึง
ครับ ครับ
บุคคลที่เขาบันทึกหนังสือนี้ไว้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กก่อนเรียนเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับให้ความเคารพในตัวเอกสารโบราณเหล่านี้นะคะแล้วก็ระลึกถึงบุคคลที่สร้างนะคะทั้งผู้สร้างผู้คัดลอกแล้วก็ผู้ที่เก็บรักษาสืบต่อมานะคะ
ครับ ครับ ก็ในวันนี้นะครับ สำนักศิลปะและวัฒนธรรมก็ขอ ขอบคุณ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐฐาวิพลชัยเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเช่นกันค่ะ นะคะก็ในส่วนของคณะครุศาสตร์หลักสูตรสาขาวิชาภาษาไทยนะคะก็อย่างที่ได้นำเรียนตอนต้นค่ะว่าเราตระหนักถึงความเป็นไทยและการรู้รักถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะดิฉันเองในฐานะผู้สอนรายวิชาที่เกี่ยวเนื่องด้วยองค์ความรู้ของภูมิปัญญาท้องถิ่นเหล่านี้นะคะก็ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมรายการในครั้งนี้แล้วก็จะขอสานต่อปณิธานของบรรพบุรุษในการ อนุรักษ์นะคะรักษา ภูมิปัญญาที่อยู่ในเอกสารโบราณเหล่านี้เอาไว้ให้นักศึกษาทุกรุ่นได้เรียนค่ะ
ครับ
นะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับครับ การให้บริการ สำหรับบุคคลทั่วไปนะครับที่จะ ศึกษาหนังสือบุตรในความดูแลของหอพุทธทาสธรรมโคตรหรือว่าสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับเราเห็นความสำคัญ ของ ระบบออนไลน์นะครับหรือว่าสื่อ สารสนเทศ เราก็เลยได้ ให้ นักศึกษาเรานี่นะครับเป็นการจ้างงาน นักศึกษาเราในช่วงปิดเทอมในช่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ เข้ามา สแกน หนังสือบุตรเหล่านี้ไว้ตอนนี้เราก็สแกนได้มาเกินครึ่งแล้วนะครับ300 กว่าเล่มแล้วจากที่เรามีอยู่ประมาณ600 เล่มนะครับแล้วเราก็จะนำ3แผ่นแรก ของแต่ละเล่มเนี่ยนะครับไป ให้ บริการไว้ในระบบ ออนไลน์ของเรานะครับท่านใด ดูเนื้อหาจาก3แผ่นแรกประกอบกับรายการบัญชีที่เราลงไปไว้ในระบบด้วยนะครับต้องการที่จะศึกษาเพิ่มเติม ให้ตลอดเล่มนะครับก็สามารถทำหนังสือเข้ามาขออนุญาตที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีของเราได้นะครับวิธีการในการเข้าไปสู่ ระบบฐานข้อมูลของสำนักศิลปะและวัฒนธรรมนะครับท่านก็เข้ามาที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานีราชภัฏ University ย่อก็คือ SRU นะครับ .ac.th นะครับท่านเข้ามาแล้วเข้าสู่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเรียบร้อย ท่านก็ เลือกในกลุ่มหน่วยงานต่างๆของมหาวิทยาลัยนะครับท่านก็จะมาดูในเรื่องของศูนย์สำนักก็จะเจอสำนักศิลปะและวัฒนธรรมท่านก็เข้ามายังเว็บไซต์ของสำนักศิลปะและวัฒนธรรมได้เลยซึ่งในนั้นจะมีข้อมูล ทางด้านวัฒนธรรมนะครับมากมายรวมทั้งมี ปฏิทินกิจกรรมของสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมีภาพกิจกรรมของสำนักศิลปะและวัฒนธรรมแล้วก็มี ช่องหนึ่งที่เป็นฐานข้อมูล มรดกวัฒนธรรมนะครับท่านเข้ามาแล้วก็จะพบรายการหลายรายการทีเดียวที่จะให้ท่านได้ศึกษาหนึ่งในนั้นก็คือ หนังสือบุตรหรือว่าเอกสารโบราณเนี่ยนะครับท่านก็คลิกเข้ามาเลยนะครับตอนนี้เราก็ ลงไปอัปโหลดข้อมูลลงไปให้บริการเนี่ยก็จำนวน 300 รายการแล้วนะครับ ก็ถือว่า ครึ่งหนึ่งของที่เรามีแล้วนะครับ หลังจากนั้นถ้าท่านสนใจที่จะศึกษาต่อ ท่านก็ สามารถ เข้ามา ส่งหนังสือที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรมได้ หรือว่าจะโทรศัพท์สอบถามรายละเอียดอื่นๆ เพิ่มเติมก็โทรศัพท์มาได้ที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรมนะครับ หมายเลข 077 913 354 นะครับ 077 913 354 นะครับ อันนี้เป็นเบอร์ตรงของสำนักศิลปะและวัฒนธรรมนะครับ ขอบพระคุณครับ